ទ័ពផ្លូវក្នុងណា សូមលោកតាឃ្លាំងមឿង កេណ្ឌទ័ពផ្លូវក្នុងនេះ សូមឲ្យមានឫទ្ធិមានតេជៈទៅជួយបងបងកងទ័ពនៅជួរមុខ ហើយសូមរលឹកគុណព្រះម៉ែធរណី ព្រះម៉ែគង្ហិញ ព្រះម៉ែគង្គា ព្រះពិរុណ ព្រះពិយោ ព្រះអាទិត្យ ព្រះច័ន្ទ វិញ្ញា សូមឲ្យចោរសៀមវិនាស សូមព្រះម៉ែគង្គា ព្រះម៉ែគង្ហិញណា ព្រះម៉ែធរណីជាកសលសាក្សី ជួយកូនជួយចៅ សូមឲ្យឈ្នះ ឈ្នះ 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 ឈ្នះហើយ សូមព្រះម៉ែយើងជួយ សូមជួយកូនចៅ
นี่แหละครับพี่ๆ คนเขมร นางเขมรนางนี้เล่นของใส่ประเทศไทย สาปแช่งประเทศไทยนะครับเนาะ บ่าวกีต้าร์ได้ไปเห็นพฤติกรรมคนเขมร เอะอะสู้ไทยไม่ได้ ทำอะไรประเทศไทยไม่ได้ ทำอะไรคนไทยไม่ได้ มาเหยียบธงชาติ มาเผาเงินบาทไทย มาเผาธนบัตรไทย มาเผาสิ่งของสินค้าของไทยนะครับ สุดท้ายวกไปวนมา มาเล่นของ มาสาปแช่งนะครับนะ คือเขมรไม่ได้รู้เลย ไม่ได้มีการศึกษาอะไรเลยนะครับนะ คือ F-16 เนี่ย มันมองเห็นนะว่าคนเขมรทำอะไรอยู่ที่ไหนนะครับนะ ไม่ต้องมาสาปแช่ง ไม่ต้องมาแช่งไทยหรอกนะ เดี๋ยวกรรมมันจะย้อนกลับไปหาตัวเองนะครับ รู้ไหมว่าของเขมรน่ะ มันข้ามมาทำอะไรประเทศไทยไม่ได้ ข้ามมาทำอะไรคนไทยไม่ได้นะครับ สิ่งที่เขมรทำ มันจะทำให้คนเขมรได้รับเวรกรรม ได้รับผลกรรมที่ทำไว้กับคนไทยเองนะครับ นี่แหละ เห็นไหม ประเทศไทยยึดดินแดนคืนจากเขมรได้นะครับ เนิน 350 ไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษของเขมรที่ตั้งอยู่ ทหารช่างของไทยก็รื้อถอนออกให้หมด ไม่ว่าจะเป็นตลาดช่องอานม้า ไทยก็ยึดได้หมดนะครับ นี่แหละ บ่าวกีต้าร์บอกแล้วว่า ของใครในอดีต มันก็จะย้อนกลับไปหาเจ้าของนะครับนะ ถ้าเป็นของไทยก็ยังเป็นของไทยอยู่วันยังค่ำนะครับนะ ถ้าเป็นของเขมร เขมรก็ยังเป็นของเขมรนะครับ แต่นี่เขมรบังอาจนะครับ มาเล่นของ มาสาปแช่งใส่ทหารไทย สาปแช่งใส่คนไทยนะครับ คิดเหรอว่าของเขมร ของแบบต่ำๆ จะมาทำร้ายคนไทยได้ รู้ไหมว่าประเทศไทยมีใครรักษา มีใครปกปักรักษา มีบรรพบุรุษ มีพ่อหลวงหลายรัชกาล มีเลือดเนื้อบรรพบุรุษคอยรักษา มีเทวดาคอยคุ้มครองนะครับ ของเขมรทำอะไรประเทศไทยไม่ได้หรอกเนาะ บ่าวกีต้าร์จะบอกว่าการศึกษาควรไปเรียนตั้งแต่อนุบาลนะครับ เพื่อจะได้มีข้อมูลและการศึกษา เล่นอะไรไม่เล่นมาเล่นของนะครับ เห็นคนเขมรเล่นของมานับร้อยนับพันครั้งแล้ว แต่ทำอะไรประเทศไทยไม่ได้เนาะ บ่าวกีต้าร์บอกเลยว่าพฤติกรรมแบบนี้อย่าไปหาเล่นเนาะ เป็นไงครับพี่ๆ นางเขมรคนนี้เล่นของเนาะ ล่าสุดนี้ กรรมตามสนองหนักครับพี่ๆ ถึงขั้นเสียสตินะครับ เสียสติ เดินไม่ได้นะครับ เดินไม่ได้ ถึงขั้นคลานไปหาหมอประจำบ้าน หมอผี หมอเล่นของนะครับ เพื่อจะเอาของออกเนาะ บ่าวกีต้าร์ได้ไปเห็นคลิปแล้ว โอ้โห อยากจะสมน้ำหน้านางซะเหลือเกินนะ เพราะว่าอะไร ตอนที่เล่นของ ตอนที่จุดธูปนี่ สาปแช่งไทยนี่ โอ้โห ดีซะเหลือเกิน พอตอนนี้เป็นไงนะครับ คลานนะครับ คลานมาหาหมอเพื่อจะเอาของออก ตอนนี้ไม่ได้สตินะครับนะ ตอนนี้หมอเขมรกำลังเอาของออกจากนางเขมรคนนี้ที่จุดธูปสาปแช่งประเทศไทย โอ้โห บ่าวกีต้าร์ไม่อยากจะเชื่อจริงๆ ว่าของมันจะย้อนเข้าไปหาตัวเองขนาดนี้เนาะ พี่ๆ คิดว่ายังไงครับ เล่นของแบบนี้ พี่ๆ คิดว่าของเข้าตัวเองไหมครับนะ ถึงขั้นเดินไม่ได้นะครับ ใช้มือคลานไปหาหมอนะครับ เพื่อจะเอาของออกเนาะ ตอนนี้เสียสตินะครับ นางเขมรคนนี้ได้รับกรรม ได้รับผลกรรมที่เขาก่อแล้วเนาะ จ้างแม่หมอมานะครับ จ้างแม่หมอสาวเขมรมา เพื่อจะสาปแช่งรวมตัวกันนะครับ แช่งทหารไทย แช่งประเทศไทย สุดท้ายกรรมมันย้อนกลับไปหาตัวเองนะ บ่าวกีต้าร์จะให้มาดูพี่ๆ ว่านางเขมรคนนี้ทำอะไรไว้กับประเทศไทย ทำอะไรไว้กับคนไทยนะครับ มารับชมคลิปของนาง ของเข้าตัวเองจนเป็นบ้านะท่านผู้ชมเนาะ
ទ័ពផ្លូវក្នុងណា សូមលោកតាឃ្លាំងមឿង កងទ័ពផ្លូវក្នុងនេះសូមឲ្យមានឫទ្ធិមានតេជៈទៅជួយបងបងកងទ័ពនៅជួរមុខ ហើយសូមរំលឹកគុណព្រះម៉ែធរណី ព្រះម៉ែគង្ហីង ព្រះម៉ែគង្គា ព្រះពិរុណ ព្រះវិយោ ព្រះអាទិត្យ ព្រះច័ន្ទ វិនាស សូមឲ្យចៅសៀវិនាស សូមព្រះម៉ែគង្គា ព្រះម៉ែគង្ហីងណា ព្រះម៉ែធរណីជាក្សត្រសាក្សី ជួយកូនជួយចៅ សូមឲ្យឈ្នះ ឈ្នះ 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 ឈ្នះ។
ម៉ោងមើលហើយមកទៀតនេះ អើយ លោកអើយលោក បាទ នេះផុតម៉ោងមើលហើយណា នេះបើកពន្លឺនេះតិចមើល នេះ បាច់បិទទេ មកចូលមកមើល ម៉ោងមើលហើយណា។
បាទ លោកគ្រូផុតម៉ោងហើយ ពុកម៉ែបងប្អូនណា បាទ លោកគ្រូនៅ បាទ
ក្នុងស្ងៀម
นี่แหละครับพี่ๆ พี่ๆ คิดว่ายังไงครับ จะสมน้ำหน้านางไหม หรือว่าจะสงสารนะ ตอนที่นางจ้างนางหมอผีเขมรนี่มาเล่นของใส่คนไทย มาจุดธูปสาปแช่ง จ้างชาวบ้านมานี่ โอ้โห นะ เก่งซะเหลือเกิน พองานนี้จบเป็นไงครับ คลานมาหาหมอผี คลานมาหาเอาของออก ท่านผู้ชมนะ ตอนนี้พิการทั้งท่อนนะครับ เดินไม่ได้เนาะ ใช้มือนะ ใช้มือคลานมานะท่านผู้ชม ตอนนี้เนาะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นตามสนองนะครับ นี่แหละบ่าวกีต้าร์บอกแล้วว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประเทศไทยมีเยอะมากมาย บรรพบุรุษไทย มีพ่อหลวงรัชกาลทุกรัชกาลคอยคุ้มครองพื้นแผ่นดินไทย ไม่มีใครทำอะไรประเทศไทยได้นะครับ ของเขมรน่ะเหยียบเข้ามาในประเทศไทยยังไม่ได้เลย รู้ไหมว่าเจ้าที่ประเทศไทยนี่แรงมากนะ แค่เขมรเดินเข้ามานี่ก็โดนวางไข่แล้วนะครับนะ บ่าวกีต้าร์บอกแล้วว่านี่แหละครับ สิ่งที่ตัวเองเนี่ยทำอะไรไว้กับประเทศคนอื่น มันจะย้อนกลับไปหาตัวเองนะ จะทำให้ชีวิตของเองเนี่ยนะครับ ล่มจมพังพินาศนะครับ หากินไม่ขึ้นไม่เจริญ เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ก็แบบนี้แหละครับนะ เล่นของสาปแช่งนะครับ สุดท้ายกรรมตามสนองตัวเอง นี่แหละครับท่านผู้ชมนะ มีลูกสอนลูก มีหลานสอนหลาน มีพ่อแม่ มีญาติพี่น้องก็ต้องบอกสอนนะครับ อย่าไปทำตามเหมือนประเทศนี้เด็ดขาดนะครับ จูดธงชาติ เผาเงินนะครับนะ เผาสินค้าไทย นี่คือบาปมหันต์นะครับท่านผู้ชมเนาะ